สวัสดีค่ะ พบกับช่องวีนัสครัวบ้านๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วีนัสจะพามาทำผัดฉ่าปูม้าค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องวีนัสครัวบ้านๆอีกแล้วนะคะ วันนี้วีนัสจะพามาทำผัดฉ่าปูม้าค่ะ แต่ว่าวีนัสล้างทำความสะอาดแล้วก็ ตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูใกล้ๆกับเพื่อนๆขาวสะอาดสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็น นี่นะคะ เครื่องผัดฉ่าของเรานะคะ มีพริกแดง กระชาย กระเทียม พริกไทยอ่อนแล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเตรียมเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบผัดฉ่าของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องผัดฉ่าเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือดูว่าเครื่องผัดฉ่าเรามีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะในส่วนของ เครื่องผัดก็จะมีกระเทียมสับ พริกค่ะ แล้วก็พริกไทยอ่อนใบมะกรูดกระชายซอยค่ะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นปูม้าของเราค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อาหารบ้านๆค่ะ วีนัสคิดอยากทานอะไรก็ทำอันนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เราปูลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอปูมันสุกแป๊บนึงค่ะ ผัดปูให้มันมี ออกสีส้มๆอะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เรารอปูมันสุกแป๊บนึงนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ถ้ามองไม่ค่อยชัดมันจะเป็นไอของกระทะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนปูสุกกันเลยค่ะ เนื้อปูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่า วันนี้ฝนตกลมมันจะพัดมาทางที่วีนัสถ่ายพอดีค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วก็มาใส่เครื่องกันเลยค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ ใบมะกรูดฉีกฝอย พริกแดงเฉลบค่ะ แล้วก็มาทำการปรุงเลยนะคะ เดี๋ยววีนัสขอเอาช้อนแป๊บนึงนะคะ มาเลยค่ะ ใส่ผงนัวหรือผงฟุ้งฟิ้งค่ะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ตามใจชอบเราเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ผงฟ้าไทยค่ะ เนี่ยค่ะวินัสใส่เพื่อความอร่อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น น้ำปลาแมกกาเชฟค่ะ เพิ่มความอร่อยค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ต่อไปเพิ่มสีสันซีอิ๊วดำค่ะ นิดหนึ่งค่ะ แล้วก็มาทำการผัดต่อเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเราก็ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ขอบอกว่าผัดฉาปูม้าของเรากลิ่นหอมมากเลยค่ะ ทำง่ายๆใครก็ทำได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีปูเราก็ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เป็นปลาเป็นไก่เป็นหมูแล้วแต่เราเลยค่ะ ดัดแปลงเอานะคะ นี่ค่ะ ผัดฉาปูม้าของวีนัสหน้าตาเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ บอกว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ แต่วีนัสขอชิมดูรสชาติก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ปูมันสุกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ขอชิมดูรสชาติก่อนค่ะ เดี๋ยววีนัสขอตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะ เหมือนมันจะเค็มค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้ววีนัสก็ขอใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ เหมือนมันเค็มค่ะเพื่อนๆ จะจางความเค็มนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปก่อนเลยค่ะ หน้าตาเป็นไงคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวีนัสครัวบ้านๆด้วยนะคะ อาหารบ้านๆค่ะ แต่รับประกันว่าเครื่องถึงแน่นอนค่ะเพื่อนๆ อร่อยเผ็ดแน่นอนค่ะ แล้วก็มาชิมอีกรอบนะคะ โอเค อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ปิดไฟแล้วจัดจานได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูตอนจัดจานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาผัดฉ่าของวีนัสครัวบ้านๆก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องวีนัสครัวบ้านบ้านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน น่าทานมากเลยค่ะ